สวัสดีกันทุกคนนะครับวันนี้เราจะมีกล่องสุ่มกัน เอาของมังกรก่อนได้ไหม
ได้
เบียร์ของพ่อ ได้เอาคืนเกมสักที
โอ้โหแกะอย่างนี้เลยเหรอ
ทำจากแก้ว
หัวขาดแล้ว
แมว
โอเค
เอ๊ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แตกนะ
มันตา
ได้
อ๋อ
ได้ทำการเอาถ้วยรางวัลแตกไปซ่อน
นี่
แมวธรรมดา
อู้
เป็นหลักฐานด้วย
อันนี้คือสกุชี่โทรศัพท์นี่คือสกุชี่ไอสกุชี่ Roblox
มีอะไรไหมอันนี้คือเราเป็นแมวเราต้องทำอะไรเนี่ยตามหา
อู้
ครอบครัวที่หายไปเหรอ
นิ่มไหม
อู้
อ๋อใช่เราหาของกินนี่หว่า
ได้ทุกสีเลย ว้าว
มีแค่จานและเครื่องครัวทั่วไป
Roblox ครับผม
ทำแตกแล้วไม่ใหญ่ดี
นี่อันนี้นุ่มไหม
ทีนี้เราเปิดตู้เย็นดูแล้วกันแมวเจอของในตู้เย็น
มังกรชอบสองอันเนี้ยมาก
อะไรดำๆสี
เนี่ย
แล้วเนี้ย
ชอบสามอันเลยอะ
อันนี้ดีไหมสวยไหมนิ่มไหม
และแมวก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองติด
อันนี้มัน iPhone ทำไม iPhone มันใหญ่กว่า iPad อะ
เพราะว่าไอแพดอะมันแบบว่าเล็กเพราะว่ามันไม่มีกระดาษแล้ว ไม่มีกระดาษแล้ว กระดาษมันจะหมดแต่ดีไหมนุ่มไหมนุ่มไหมมังกร
นุ่มมาก เราได้ตัวนี้มาครับผม iPad แล้วก็
ตอนแรกมันกจะทำเคสเนี่ย
ฮะเหรอ
จริง แต่ว่า
กระดาษหมดเหรอ
ใช่
เราออกจากบ้านไม่ได้หาทางออกทางอื่น ทีวี
แตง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 เอาไป เปิดให้ไหนเอ้ยอย่ามันมีอยู่ข้างใน เอือเล่นด้วยกันได้ไหมเอ้ยเออเอาแค่นี้เลยเอ้ยได้
ทำไมของมันตามันดีจังวะ
ไม่เป็นไรแบ่งกัน
ไว้เดี๋ยวก็จะคนละชิ้นคนละชิ้น
โอเคเต้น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 
โอ้ย
อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
มันก็แกะอันนี้ก่อน
ฮะเฮ้ย
อันนี้มันแกะได้เลยใช่ไหมต้องแกะ
ไม่ต้องเอาตันไกรตันไกรเอาตันไกรมา
ฮัลโหลพ่อได้ยินไหมเนี่ย
ฉันว่า
อ้าวมันตาเอาไปมังกรเอานี้เดี๋ยวมังกรอันนี้ต้องตัดใช่ไหมอันนี้ก็ตัดใช่ไหม
ใช่มันข้างในมันคืออะไรข้างในมันคืออะไรฮะเฮ้ยเอ้ยมีอลิซ่าแถมมาด้วยอ่ะอะไร
กูว่าอยู่ทำไมมันเยอะ มันไม่ใช่แล้วอู้ตะกร้าตะกร้า ก็ว่าอยู่ทำไมมันนี่มาเป็นสิ่งของไม่ใช่ประดิษฐ์แต่ก็ถือว่าอู้กระเป๋า
นี่สวยไหม
มันเยอะจังวะ
นิ่มนะ กุชชี่
เฮ้ย
หมอน หมอนตั้งหาก
สกุชี่
นุ่ม นุ่มไหม ฮะ
อันเนี้ย
ไม่มีหมดแล้ว
อ่า
ยังมาแหกตาตาดูอยู่ อ่ะมังกรเอาอันที่สามเลยไหม
นี่ผมมีกล่องนึงครับผมนี่ เราเปิดได้ เปิดได้แล้ว
เออ
ได้ตัวซ้ำอีกแล้วทุกคน
ว่า เรามาตัวต่อไปมังกรชินามอน
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยเนาะ
เอาไอ้โทรศัพท์
เจ้า
นี่
เข้าหัวเต็มเต็ม
เฮ้ย
ผีหลอกแมว
มังกรว่าสีไหน สีไหนสีฟ้ามันเดาว่าสีฟ้า
มันก็ว่าสีฟ้าเป็นคนทำก็รู้
ไม่มันเดาว่าสีฟ้า
มันก็ว่าสีมันก็ว่าสี
มันเดาว่าสี น้ำเงิน
ทำไมมันหัวใจเหมือนกันนะ
ดูเหมือนว่าไอ้นั่น
เพราะว่า ไม่มีสี่เหลี่ยม
รอบๆนี่
เอ้ย เว้ยได้ใบพัด ได้ใบพัด
เดี๋ยวมันก็เปิดได้
เอ้ย
หมอ โอ๊ยเราได้แคท
ทุกคนท่านผู้ชม
ได้แคท
แคท แมวแคท
เดี๋ยวมันก็ขอนี่
อู่ซ่อมรถสามารถเข้าไปได้ถ้าคุณเข้าไปอีกทางเข้าใจไหมทางนี้รถมัน
เอ้ย เดี๋ยว
โอเคครับคุณน้องฮะไปอีกทางก็ได้เว้ย
เราจะตัดไหม
ไม่อย่าตัดมือนะอย่าตัดมือฉันนะ
ได้แล้ว
แทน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 
โอ๊ย กล่องซ้ำกล่อง
นี่ เดี๋ยวมาตาขอนี้
เดี๋ยว
แทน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  แทนแทนแทนไม่มังกรลองบีบนี้ดิ
เอาอะไรมาใส่หัวกูเนี่ยไอ้เกมแม่ง โอ้
ไม่ใช่ว่ามีกล่องอีกนะ
เจอนิสสันไปจบเลยทีเดียว
ถ้ามีกล่องอีกนี่ฮาเลยแหละ หัวเราะอะไรวะ
ได้อะไรอ่ะจะไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ว่ามีกล่อง
แทน
มันจะมีกล่องข้างในอีกไหมเนี่ย
แทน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 
แม่งไม่ได้ประดิษฐ์ของเลย ไม่ได้ประดิษฐ์ของเลยมันตา
แทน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 
แต่ก็ประดิษฐ์ไอ้นี่อยู่นะ โอเค
แทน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 
โหง่ายโคย
โอ้โห ท่านผู้ชมต่อไปเราจะทำต่อไปเดี๋ยว
อันนี้มันไฟแช็กปะเนี่ย
ไหน
เอาเนื้อข้างในเป็นไฟแช็ก เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงข้างในเป็นไฟแช็ก
จัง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  จัง ตัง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  ตัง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  ตัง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 
มีกุญแจตกอยู่ พบเป็นล็อกกุญแจสถานีอนามัย เยี่ยมฮะทีนี้แมวก็เปิดประตูข้างหน้า
ก่อน
สถานีอนามัยได้แล้ว
นี่
เช็คอีกแถวนี้
มังกรได้ใบพัดเฉย นี่มังกรดูนะ มังกร
ไม่ใช่ครับผม
มังกรดูอาชีวิชาดิคือจีจ้าโอ้ยดีเอ
ทางนี้มีร้านปลาท่องโกกับซอยเข้ามาเนี่ยเป็นอนามัยที่ไหน ไม่ใช่ฮะ
ฮะไฟแช็กเหรอ
ทางนู้นเช็คหมด
ไม่ใช่บุหรี่
ตรงอูเชียงคงก็เช็คแล้ว
เนี่ยผมได้สี่
ตัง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 
ไปเก็บไปทิ้งกัน
ตัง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 โอเคโอเค ตัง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 
บ๊ายบาย